สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้ผมพามาชม แปลงมันในไร่ที่ผมเคยถ่ายให้ชมตอนนั้นนะครับ ที่มาแวะแล้วก็ ไถกลบใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้เลิกถอนแล้วครับ นี่ครับสภาพ ทีนี้ ฉีด ฆ่าหญ้าไปรอบหนึ่งนะครับ ก็ ต้นมันมันจะแตกกิ่งเยอะนะครับ ก็มันก็จะคลุมหญ้าได้ดีอยู่นะครับ อันนี้ให้ชม ต้นก่อนนะครับ ส่วนนี่ฝั่งนี้ที่ถอนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชมหัวนะครับ นี่ครับ สภาพหัวมันนะครับ แปลงนี้6 ไร่นะครับ ก็ ใส่ปุ๋ยเคมีไป ประมาณ9 กระสอบนะครับ ก็ตอนมาไถกลบก็ประมาณ4 กระสอบครึ่งนะครับ แล้วก็มาหว่านอีก4 กระสอบตอนประมาณ4 เดือนนะครับ ก็สภาพหัวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เอาขึ้นมา4 ร่องนะครับ ความยาวประมาณ200 เมตรนะครับ ก็ ใส่2 คัน นะครับคันนู้นก็เกือบเต็มแล้วครับ คาดว่าน่าจะไม่หมดนะครับ4 แถวนะครับ หัวก็ใช้ได้นะครับ ร่องกว้าง 1.40 มนะครับ ก็ระยะปลูกก็ประมาณนี้ครับ น่าจะ ประมาณ70 เซนได้นะครับ ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า หรืออาจจะเกินครับ บางร่องก็ปลูกห่างนะครับแล้วแต่คนปลูกนะครับคนปลูกหลายคน ครับประมาณนี้ครับสภาพ หัวมัน นี่ฮะ เดี๋ยวไปชมคันนู้นใกล้ๆก่อน ว่าจะเต็มแล้วนะครับ4 ร่องนะครับเอาขึ้นมา ใส่2 คันครับ ก็ รถ เทรลเลอร์รถไถเดินตาม ก็ใส่ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ คันนี้ยาว2.70 เมตรนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ หักไปประมาณตัน 7นะครับหัก เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับหัก เพราะว่าที่ร้านเขาจะรับ ก็จะหักไอ้ 10% นะครับ ก็ยังได้ขนไป2 ตันงี้ก็เหลือประมาณตัน 8นะครับ หัวดกครับ ผู้ชม
ขายเรา แพะเรา
หัวดกดีมากครับ แต่ก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ หัวมันจะสม่ำเสมอดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ